สวัสดีนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ อ่าเป็นของหน่วยงานราชการนะครับ ที่ทำไว้ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ทาง หน่วยงานก็เรียกเข้ามาเพื่อที่จะ ดูเรื่องของข้อมูลเรื่องของราคานะครับ เพราะว่าก็ยัง ไว้ใจอยู่นะครับ ที่จะให้มาดูแลนะครับ ในในรอบที่จะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูครับ นี่คือสนาม สิบปีและตัวหญ้านะครับ ที่อยู่ประมาณสิบปีแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ ภาพมุมกว้างๆนะครับ ที่ สนามนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในในการทำพื้นสนามนะครับ นี่นี่นี่อยู่สิบปีนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอะไรที่เอ่อจะมีบางท่านนะครับ ที่ทำสนามแล้วเนี่ย นะครับ อยู่ติดกับคลองนะครับ หรือว่ามันสามารถสไลด์ได้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ติดกับลำคลองนะครับ เราเป็นเป็นคลองใหญ่ด้วยนะครับ มันสามารถที่จะทำให้นะครับ พื้นเนี่ยครับด้านข้างเนี่ยทรุดตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านใดนะครับที่ทำ สนามติดกับลำคลองนะครับ ติดกับแม่น้ำนะครับ ดูนะครับเนี่ยติดกับลำคลอง มันจะมีการทรุดนะครับ การทรุดตัวนะครับ ให้ดูนะครับ จะมีการทรุดตัว ของพื้นนะครับ ต้องมองมุมอย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นนะครับว่า มันจะมีการทรุดเป็นผืน เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาทำนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำห่างจากคลองเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยมากที่สุดเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับ แต่อย่างน้อยต้องมีสัก สองถึงสาม เมตรนะครับ แต่นี้เขา เขากันไว้ประมาณ เกือบสิบเมตรนะครับนะครับ ส่วนเรื่องของหญ้าเทียมนะครับอ่า หญ้าเทียมเนี่ยนะครับที่นี่นะครับอ่าก็อย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับ ว่าทำประมาณสิบปีแล้ว นะครับ ก็มีการซ่อมนะครับ แต่ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยน เพราะว่า ใช้มาอย่างคุ้มค่านะครับ ของเงินที่ทางหน่วยงานราชการใช้แล้วนะครับ คราวนี้นี่นะครับมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะแกะหญ้าให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับ หญ้าตัวนี้ดูนะครับ แข็งนะครับ ยังดูใช้งานได้นะครับ ใบหญ้า ยังดูแข็งแรงนะครับ แต่ว่ามันก็เสื่อมโทรมตามสภาพนะครับ ก็ต้องปรับปรุงใหม่เพราะว่าพอใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับ พื้นนะครับ ก็จะมีความแข็งนะครับ เพราะหญ้าเนี่ยจะเริ่มที่จะหลุดหมายความว่าหญ้ามันจะเตียนลงไปเรื่อยๆนะครับสิบปีเตียนขนาดนี้เนี่ยถือว่ายังรับได้นะครับ ท่านลองดูก็ได้ครับว่า มีที่ไหนที่ใช้งานนะครับสิบปีแล้ว ยังอยู่ในสภาพคงทนแบบนี้นะครับ นี่บวกเรื่องของระบบระบายน้ำนะครับ เรื่องของเนื้อหญ้าที่มีคุณภาพนะครับ สิ่งที่ผมยินดีมากนะครับสำหรับการ ได้มานะครับแค่ ทำข้อมูลให้กับหน่วยงานราชการก็คือเราเคยทำมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเขายังเรียกใช้เพราะว่า ต้องบอกว่าก็ด้วยคุณภาพนะครับมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อวยตัวเองนะ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณภาพเราไม่ได้นะครับ เขาก็จะไม่ได้เรียกใช้เรานะครับแต่อันนี้เขาก็ยังเรียกใช้ข้อมูลแต่ว่า จะบิดได้บิดไม่ได้นะครับเพราะว่าในหน่วยงานราชการเนี่ย เป็นเรื่องของการ e-bidding นะครับ ถามว่าหน่วยงานราชการอยากได้เราไหม ก็บอกเลยว่าอยากได้นะครับแต่ว่าด้วยกระบวนการการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะครับ เขากำหนดตัวเราไม่ได้แต่เราก็เอามาให้ข้อมูลเขา ทำให้ข้อมูลเพื่อที่เขาจะไป หน่วยงานราชการไปทำ ที โอ อาร์ นะครับไปทำเรื่องของราคาได้นะครับ ก็ จริงๆมีสร้างอีกที่หนึ่งนะครับที่นี้นะครับเขา ทางหน่วยงานราชการก็เรียกผมมาเหมือนกันอ่าเดี๋ยวผมให้ดู นะครับแต่ว่าด้วย เอ่อเราไม่บอกนะครับว่าที่ไหนมาทำแต่ว่าด้วยคุณภาพที่ เอ่อเขาเห็นนะครับคือระยะเวลามันพิสูจน์ เขาก็เลยท่านทางหน่วยงานราชการก็เลยเรียกเข้ามาเพื่อที่จะคุยอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่เขาถามว่า ผมให้ข้อมูลเขาสนามนู้นก็ให้ครับแต่ว่าผมบิดไม่ได้เพราะว่า ด้วยคุณภาพและราคาเนี่ยนะครับถ้าถ้าบิดด้วยเอาคุณภาพนะครับที่ดีมามันไม่สามารถที่จะบิดได้เพราะว่าราคามันก็สูงนะครับต้นทุนมันสูง แต่ต้นทุนมันสูงมันก็ได้มาซึ่งสนามที่ใช้ได้ยาวนาน นะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับเรื่องของการทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมทั้งพื้นทั้งหญ้านะครับมันมีความสำคัญนะครับ นี่เขากำลังจะรีโนเวทใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะรื้อลงหมดแล้วนะครับ ยินดีมากผมเป็นคนที่ยินดีนะครับโคตรดีใจเลยนะครับที่ ลูกค้าเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือราชการนะครับ ยัง เขาเรียกว่าให้ความไว้วางใจผมเข้ามานะครับที่จะ มาทำสนามนะครับ ยังไงก็อันนี้ให้ดูนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของท่าน นะครับสวัสดีครับ